จัดการมันต่อใช่ไหมเจ๊ และพวกคอร์รัปชันให้หมดไปง่ายๆแล้วครับพี่น้องครับเราบอกกันแล้วว่า ถ้าผู้ปกครองจากนี้ไปจะเป็นใครก็ตามถ้าขึ้นมาแล้วชั่วอีกขึ้นมาแล้วโกงอีกขึ้นมาแล้วทรยศประชาชนอีกเราก็ต้องมาไล่กันต่อไปใช่ไม่ใช่ เราต้องช่วยกันแต่ก่อนที่เขาจะทุจริตคอร์รัปชันทรยศกับประชาชนเราประชาชนก็ต้องช่วยกันตรวจสอบอย่างใส่ใจอย่างนี่แหละครับสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ผ่านมาสังคมวิกฤตบ้านเมืองมีปัญหาเพราะคนดีท้อแท้เพราะคนดีเลือกที่จะยืนอยู่ตั้งแต่อนุบาลหนึ่งยันปริญญาเอกอนุบาลหนึ่งยันด็อกเตอร์ทุกคนมีส่วนร่วมด้วยช่วยกันหมดเราต่อสู้เราเรียกร้องเราสร้างประวัติศาสตร์ทางการเมืองอีกครั้งหนึ่งแล้วครับเป็นแนวทางให้รัฐชาติทั้งหลายในภูมิภาคนี้หรือในโลกนี้ได้ใช้เป็นแนวทางในการปฏิบัติ